เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปของสูตรการตีบ้านที่สี่ครับ สูตรในวันนี้เป็นทหารสายอากาศครับ ก็คือสูตร มังกรนักขี่มังกรแล้วก็ฝูงค้างคาวครับ ทหารเราเลยเลยครับก็คือ สูตร ทหารสายอากาศยอดฮิตครับที่เป็นมังกรบอลลูนนักขี่มังกรครับ แล้วก็ผมก็เอา ซุปเปอร์ระเบิดกับโกเลมน้ำแข็งมาช่วยครับ เอาไว้จัดการกับปืนขนกครับ และที่เหลือผมใส่เป็นธนูแทนครับส่วนน้ำยาเหรอครับ ผมก็ใช้เป็นยาข้างยาแช่ ยาพิษ แล้วก็ทีเด็ดของเราเลยครับยาค้างคาวครับพกไปห้าขวดครับ แล้วก็ ทหารแคนผมก็ใช้เป็นกอบลินรับลวงกับเยติครับ น้ำยาแคนผมใช้เป็นยาข้างกับยาแช่ครับ ส่วนเครื่องจักรการรบผมใช้เป็นเรือเหาะล้วนล้วนมาเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับว่า สูตรทหารสายอากาศกับน้ำยาค้างคาวที่เรานำมาฝากกัน ที่เป็นมังกรบอลลูนนักขี่มังกรนี้จะโหดสักแค่ไหนงั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับ บ้านอยู่ข้างบน หัวนกอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวเราจะเก็บหัวนกก่อนครับ ผมจะใช้คิงควีนเข้าไปเก็บข้างในครับ เดี๋ยวบ้านใช้เรือเหาะรบครับ บ้านต้องเจอกับเรือเหาะรบ ก็ ผมก็ เนี่ยครับมังกรน้อยตัดทางครับ ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางครับ อันนี้ผมส่งไปผิดครับเดี๋ยวไปส่งนักขี่มังกรลงไป ไม่เป็นไรครับ ก็ส่งไปแล้วก็ส่งไปเลยครับ ยัดไปครับโกเลมน้ำแข็งคิงควีนครับ อีกด้านหนึ่งก็ มังกรบอลลูนนักขี่มังกรครับ เอ้าโกเลมน้ำแข็งตัวแตกซะแล้วครับ อยู่ไม่ทนเลย ส่งวอลได้ไหมครับ เพราะก็เปิดคาเฟ่มาตะ ผมยังไม่ส่งเรือเหาะรบครับ เพราะว่าอืมบ้านอยู่ค่อนข้างไกลครับ แล้วก็อาจจะมีกับดัก เดี๋ยวผมส่งจุดที่มันปลอดภัยดีกว่าครับ ทหารมาตรงนี้ครับแถวๆอุกนก ผมลงยาพิษไปครับ แต่เหมือนผมจะกะพลาดไปหน่อยครับ ซุปเปอร์ลูกกระจอกมันโดนขอบๆครับ โอเคครับ ตรงนี้มังกรเก็บด้านข้างนี่ครับ มังกรกำลังเก็บครับ ผมก็ส่งเรือเหาะรบไปครับ จุดนี้เป็นจุดปลอดภัยครับ ดูแล้ว ไม่น่าจะมีกับดัก ลงไปตรงๆเลยครับ เห็นไหมครับ ล่วงครับ โยนยาข้างไปช่วยทหารแคนครับ แต่ครับแป๊บเดียว ตรงนี้ผมก็จะจัดการส่งค้างคาวแล้วครับ หอคอยพ่อมดอันตรายครับ อย่าลืมแช่แข็งไว้ด้วยครับ ตรงนี้มีเสาลาวาเส้นเดียวครับ ถึงมันจะไม่ค่อย น่ากลัวเท่าหลายเส้นแต่ก็ต้องแช่ไว้ครับ มีเครื่องเป่าลมมาเป่าให้น่ารำคาญนิดหน่อยครับ เหลือแต่หอคอยพลนูแล้วครับ ค้างคาวไล่เก็บครับ เรียบร้อยครับอ้าวมังกรผมก็เรียบร้อยไปด้วย ตรงนี้มีเสาลาวาเส้นเดียวครับ พังหมดพัง โอ้เคลียร์ไวมากเลยครับป้อมหมดแล้ว ทีนี้ก็ส่งธนูที่เหลือเลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวควีนกับ ค้างคาวเก็บกวาดเองครับ ตรงนี้ทหารเราเหลือน้อยครับ ถ้าเกิดว่าเรา ลงทหารช้าจะเวลาหมดก็ได้ครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เตรียมธนูมานะครับสองตัว ก็น่าจะช่วยได้หน่อยครับ จริงๆจะใส่กอบลินมาด้วยก็ได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเหลือแต่คลังทรัพยากรครับ ถ้าใส่กอบลินมาอาจจะไวขึ้นครับ ตรงนี้เคลียร์หมดแล้วครับ รอบๆไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เหลือสองอันครับ เป็นที่แน่นอนแล้ว ไล่เก็บกวาดไป เหลือคลังน้ำม่วงแล้วครับ เรียบร้อย จัดการไปได้ครับ ตานี้ก็ได้ไปสามดาวครับ โอเคครับสำหรับตานี้ครับ นี่ครับบ้านอยู่ตรงนี้ครับ มุมบนนี้เลย ส่วนหัวนกอยู่ข้างล่างครับ แบบบ้านนี้คนก็ชอบจัดกันครับ บ้านกับหัวนกมักจะไม่เอาไว้รวมกันครับ ตรงกลางมีปราสาทแคน ผมว่าหลังนี้น่าจะเข้าง่ายครับ ผมจะจัดการบ้านก่อนเลยครับ ดูแล้วเข้าง่ายครับ ส่งบอลลูนไปเช็คหน่อยครับ พร้อมกับเรือหอรบครับ มีแค่ เทสซ่าครับ กับดักไม่ค่อยเยอะ นี่ครับ แล้วเราเป็นกอบลินรับลวงอีก ลงยาข้ามไปครับ แป๊บเดียวแตกนะครับ โอเคครับ เรา หมดไปหนึ่งเปาะแล้วครับ เก็บบ้านได้แล้ว เดี๋ยวมาเก็บผลนกต่อครับ มังกรน้อยตัดทางครับ จากนั้นนี่ครับ คิงควีนโกเลมน้ำแข็งครับ เตรียมเข้าหัวนกเลยครับ ไล่จากหัวนกเลยครับ บ้านเราเคลียร์แล้วครับ ไม่ต้องไปห่วงอะไรแล้วครับ ซัดหัวนกให้ยับเลยครับ ส่งมังกรบอลลูนนะขี่มังกรครับ คิงครับ อย่าเพิ่งออกนะครับ เข้าเข้าเข้าต้องต้องเข้า นั่นแหละ อย่าค้างเล่นทหารครับ พร้อมกับเปิดคัมภีร์อมตะครับ หัวนกเรียบร้อย บ้านก็เรียบร้อย โอ้โหฐานแกงมากันครับ เป็นซุปเปอร์ลูกกระจอกครับ ยาพิษมีกลัวอะไรครับ ลงไปเลย ส่งโรเยลมาเก็บ ด้านตรงนี้ครับ ทหารมันไม่ค่อยมาเลย โอเคครับ ตอนนี้ คลื่นยิงหินกับเสาละวายเส้นกำลังไป ยุ่งอยู่กับพวกมังกรครับ ก็ระหว่างนี้ก็ส่งมังคาวไปป่วนเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้เล็งมาทางอื่นแล้ว มันไปเล็งพวก ทหารมังกรครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ มียาแช่อะไรก็ ช่วยแช่หน่อยก็ดีครับ เนี่ยครับค้างคาวก็เก็บข้างบนนี่ ส่วนเสาลาวาตรงนี้ก็มังกรเก็บเองครับ ถึงเราจะเสียเสียค้างคาวไปเยอะครับ แต่ก็เก็บป้อมไปได้เยอะเหมือนกัน เนี่ยครับมังกรเหลือเต็มเลย เหลือสองตัวครับ บอลลูนยังไม่ร่วงครับ ยังมีอีก โอ้โห ฮีโร่ก็เหลือครบครับ ซุปเปอร์ระเบิดก็ ปล่อยทิ้งไปเลยครับ เราย่อเก็บ ป้อมผลสุดท้ายเรียบร้อย ไม่เหลือป้อมแล้วครับ ตานี้เล่นง่ายครับ เราเก็บบ้านก่อนแล้วก็เก็บหัวนก โอเคครับ ตานี้ก็เก็บสามดาวไปได้อย่างง่ายดายเลยครับ โอเคครับ เราก็จะมาใช้สูตรนี้ตีวอลดูบ้างครับ บ้านอยู่ไหนเอ่ย บ้านอยู่ข้างล่างนี่ครับ หัวนกอยู่ข้างบน เครื่องเป่าลมเป่าขึ้น แล้วก็เป่าไปทางด้านขวา ผมก็จะเข้าทางหัวนกก่อนครับ ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางเพื่อเข้าหัวนกเลยครับ ส่งโกเลมน้ำแข็ง มังกรน้อยตัดทางครับ ฮีโร่คิงควีนครับ เราต้องจัดการปืนหัวนกก่อนครับ สูตรนี้ครับ โกเลมน้ำแข็งตกแตกแล้วครับ ตรงนี้ก็ใช้มังกรมาช่วยครับ ส่งไปเลย มังกร บอลลูนนักขี่มังกร ส่งไป ส่งไปเลยครับ ทหารสายอากาศเรา แล้วก็ตามด้วยวอร์เดนครับ อย่าข้างเร่งครับ พร้อมกับเรือหอรบครับ เปิดควีมาตาด้วยครับ ทหารแคงมาครับ อย่าพิษครับ เอ้า ควีนผม ตายเหรอเนี่ย หรือว่าไง ไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้เรือหอรบมาถึงแล้วครับ ลงยาข้างไปเลย บ้านใกล้แตกแล้วครับ แตกแล้วครับ โอเคครับ มาที่หัวนกกันดีกว่า มังกรจัดการ หัวนกไปได้เรียบร้อยครับ ควีน เอ้า ควีนมันไปข้างนอกครับ ว่า ผมจะให้มันยิงหัวนกซะหน่อย มังกรต้องมาเก็บซะนี่ ตรงนี้ครับ ใช้ค้างคาวเก็บกวาดที่เหลือเลยครับ มีเสาลาวาหลายเส้นครับ ถ้าเจอก็ใช้ยาใช้แข็งเลยครับ ตอนนี้มีแค่เสาลาวาเส้นเดียวแล้วก็ เอ็กซ์โบหมดพื้นที่นะครับ โอ้สบายเราเลย อ้าว มี พายุหมุนครับ ดีที่หางคาวมันแยกออกเป็น สองชุดนะครับ ไอชุดเล็กๆนี่มันโดนหมุนตายกันไหมครับ ชุดใหญ่เรานี่ก็ เคลียร์หมดแล้วครับ โอ้ไวมากเลย ป้อมเคลียร์หมดแล้วครับ ทีนี้ก็เก็บกวาดตามสะดวกเลยครับ ธนูที่เหลือก็ปล่อยมา ง่ายมากครับสูตรนี้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ตีวอลไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามดาวเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสูตรตีบ้านสิบสี่สูตรนี้ครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรมังกรกับน้ำยาค้างคาว ก็เป็นทหารสายอากาศที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เราก็ใช้ มังกรบอลลูนนักขี่มังกรครับ ร่วมกับน้ำยาค้างคาวสุดโหดครับ เป็นสูตรที่ ดูแล้วก็เล่นง่ายๆครับ แล้วก็ โหดด้วยครับ เริ่มแรกมาครับ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บหุ่นนกก่อนเลยครับ ก็ส่ง โกเลียน้ำแข็งคิงควีนแล้วก็ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางครับ เจาะหุ่นนกไปอันดับแรกครับ ระหว่างนั้นก็ใช้มังกรน้อยกับมังกรสักตัวหนึ่งครับ ช่วยตัดทาง ทีนี้พอตัดทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งทหารหลักเราเลยครับ มังกรบอลลูนนักขี่มังกรครับ พร้อมกับบอเดนครับ ก็ลงยาฆ่าให้ทหารมัน เร่งทหารให้เข้าไปข้างในครับ เราต้องเจาะป้อมปราการด่านแรกให้ได้ก่อนครับ ให้ทหารมันเข้าไปไวๆ ระหว่างนี้อาจจะส่งเรือเหาะรบ พร้อมกันไปก็ได้ครับ หรือว่า อาจจะส่งทีหลังก็ได้ครับ จากนั้นก็เปิดคาเฟ่มาตาเลยครับ ก็รอเรือเหาะรบมันไปถึงบ้านครับ ก็ระหว่างนั้นให้ทหารมันเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ค่อยส่งเรือเหาะรบไปเพราะว่า คัมภีร์อมตะมันจะอยู่นานขึ้นครับ ถ้าเรารีบส่งเรือเหาะรบบางทีมันอาจจะร่วงก่อนครับคัมภีร์อมตะหมดซะก่อน ก็ระหว่างนี้ก็รอเรือเหาะรบไปถึงบ้านครับ แล้วก็โยนยาข้างลงไปครับ ก็พอโยนยาข้างเสร็จทหารเราส่วนใหญ่มันจะเป็น เยติกับกอบลินรับโลนะครับ พวกนี้มันจะเก็บป้อมได้ไวมากครับ แล้ว บ้านนี่มันเป็นทั้ง ทรัพยากรแล้วก็เป็นทั้งป้อมเลยครับ คิดว่าไอ้พวกนี้มันเก็บไวมากเลยครับ แป๊บเดียวเก็บหมดแล้ว แล้วกอบลินรับลวงมันหายตัวได้ครับ พวกป้อมอะไรมองไม่เห็นกอบลินรับลวงครับ แค่กอบลินรับลวงอย่างเดียวก็โหดแล้วครับ เก็บบ้านได้อย่างรวดเร็ว แล้วเยติมันก็ ไอ้พวกลูกๆของเยติมันก็โจมตีป้อมได้แรงด้วยครับ รับรองเลยครับ บ้านแตกแน่นอน ถ้าไม่แตกก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ ส่งตัวโหดแบบนี้ไป ก็พอบ้านแตกเสร็จ ก็ดูนะครับว่ามีส่วนไหนบ้างที่ทหารมันโจมตีไม่ถึงครับ ก็ใช้รอยัลแชมเปี้ยนเข้าไปเก็บครับ ส่วนใหญ่ทหารมันจะเข้าไปตรงกลางนะครับ ไอ้พวกตามขอบขอบนี้ทหารมันจะไม่ได้ไปเก็บ ก็ใช้รอยัลครับ เข้าไปเก็บกวาดป้อม อย่าส่งรอยัลไปเดี่ยวๆนะครับ ตายหมดครับ ต้องส่งไปผสมโรงกับพวกทหารครับ ก็เก็บกวาดอะไรเรียบร้อยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ดูจังหวะครับ ก็ถ้า พวกป้อมที่มันโจมตีเป็นกลุ่มครับ อย่างเช่นเครื่องยิงหินเสาระวาเส้นหรือ หอคอยพมดครับ ว่ามันโจมตีทหารเราอยู่หรือเปล่า ก็อาศัยจังหวะนี้ครับ ที่พวกป้อมเหล่านั้นไปสนใจทหารเราก็ส่ง น้ำยาค้างคาวไปครับ หรืออาจจะใช้รอยัลแชมเปี้ยนก่อนหน้า เก็บกวาดป้อมที่มันโจมตีเป็นกลุ่มก่อนครับ ก็ดูป้อมด้วยนะครับ ทีนี้พอเห็นว่า มีช่องว่างในการส่ง ค้างคาวไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ส่งค้างคาวไปเลยครับ ไม่ให้มันโดนพวกป้อมเหล่านั้นโจมตี แต่ว่าน้ำยาแช่แข็งเราก็เอามาเยอะครับ ก็ใช้ยาแช่แข็งช่วยก็ได้ครับ ก็ส่งยาแช่แข็งไปแช่พวกหอคอยพ่อมด เสาระวายเส้นหรือว่าเครื่องยิงหินครับ ที่ผมเจอที่มันโจมตียากๆคือเครื่องยิงหินกับ หอคอยพ่อมดมันอยู่ห่างกันครับ เราจะแช่คู่กันก็ลำบาก หอคอยพ่อมดก็โจมตีระยะใกล้ เครื่องยิงหินก็โจมตีระยะไกล อย่างนี้คือโจมตีลำบากครับ รอให้มันไปเล็งพวกทหารเราก่อนครับ ค่อยส่งน้ำยาค้างคาวไป ก็ใช้ค้างคาวเก็บเลยครับ เพื่อนๆ เมื่อเห็นจังหวะแล้ว ส่งน้ำยาค้างคาวไปเก็บครับ ไล่เก็บไปเลย ก็ลงยาแช่แข็งให้ดูจังหวะด้วยนะครับ ก็ถ้า เก็บดีๆ แล้วก็ลงยาได้ถูกจังหวะก็คิดว่าน่าจะทำสามดาวได้ไม่ยากครับค้างคาวนี่เป็นตัวปิดท้ายเลยครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปลองเล่นดูนะครับ สูตรนี้ก็เล่นได้ไม่ยากจริง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสูตรตีแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความเห็นอะไร ให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ